สวัสดีตอนเช้าวันที่ 24 เมษายน 2566 นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ วันนี้ได้มีโอกาสมาพักที่ The Cop Seminar Resort นะครับ หรือสถานพักตากอากาศบางละมุงของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ทำไมถึงมาพักวันอาทิตย์ออกวันจันทร์ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เต็มนะครับ อันนี้ก็เป็นที่พักของตำรวจนะครับ ก็เสียค่าเช่าที่พักคืนละ 800 บาทนะครับ มากับครอบครัวนะครับ ลูกสาวลูกเขยแล้วก็หลานตัวเล็กอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้มาพักที่นี่นานแล้ว เคยมาจัดงานเลี้ยงรุ่นที่นี่ก็หลายปีแล้วนะครับ แต่ก่อนนั้นก็คงยังไม่ได้เกษียณ นี่เกษียณราชการแล้วได้มีโอกาสก็เดินรอบๆ The Kop นะครับ ว่าชายหาดนั้นเล่นไม่ได้ เพราะว่าน้ำไม่สะอาดแล้วก็คลื่นก็แทงนะครับ จนต้องทำเขื่อนกันคลื่นไม่งั้นก็จะเสียพื้นที่ไปนะครับ อันนี้บริเวณอ่าวบางละมุงเนี่ยมันเป็นอ่าวนะครับ ทางด้านซ้ายมือถ้าเผื่อมองออกทะเลก็จะเป็นพัทยาทางขวามือก็จะเป็นแหลมฉบังนะครับ เป็นแหลมยื่นออกไป อันนี้เป็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ก็ดีครับ ก็ชื่นชมว่าตำรวจเรามีสถานที่ที่สวยงามแบบนี้ แล้วก็กำลังได้รับการบูรณะและพัฒนานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราเที่ยวในเมืองไทยนะครับ เก็บที่นู่นนิดที่นี่หน่อยนะครับ เหมือนกับอย่างเพื่อนอุทาสินที่เคยจะทำคลิปนะครับ ไปเยือนต่างประเทศบ้างไปที่นู่นที่นี่บ้างนะครับ ก็เก็บไว้ดูตอนแก่ที่เราเดินไม่ไหวแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ